สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ อีสานบ้านเฮาหาอยู่หากินเด้อครับ ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้อง มายามบ่วงกันนะวันนี้ รอบเช้าเด้อครับ มานเด้อว่าบ่มาน ต้องรอลุ้นนำกันนะครับเพราะว่า เพราะว่าต้องรอลุ้นนำกันนะครับ คือ ผมมาถึงหมายเลยนะครับ หมานหรือว่าบ่หมาน ต้องลุ้นส้มนำกันด้วยครับ เมืองอากาศตอนทุ่งนาเช้าๆกันนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวผมพาพี่น้องมายามบ่วงดูนี่กันเด้อครับ จักหมานหรือบ่หมานนะครับ อันนี้ผมใส่ไว้เมื่อวานนี่ หนังแรกมิสซีวี โอ้ มีรอยตำบ่วงด้วยว่ะ สิกบ่วง โอ้สุดยอดแต่ว่า น้ำพันไป โอ้บ่มาเด้อครับพี่น้อง บ่ก็เหมือนคือเก่า ไป นุ่น แบบยาวๆนำกันเด้อครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ บ่วงจักค่ากันนะครับ เฮ้ย จักจะหมานหรือบ่หมาน ผมคิดว่าเป็นหมาน จักจะหมานโอ้ เพราะว่าผมคิดว่ามันจะหมานพี่น้อง มีรอยตำบ่วงหลัง ผมเหยียบทางมันซะ ศูนย์เว้ย ผม ผมดีบหลายแต่เก่ง ผมขาดด้วยครับ <laughs> ผมเกือบไปเหยียบหมาปึกจับด้วยครับ แม่งเอ้ยบ่น่าได้ไปเหยียบ แล้วไปลุ้นกันนวดนั้นต่อนะครับ ไปลุ้นกันนู นูหมายหนึ่งนะครับ หมายเด็ดนะครับ รู้สุดยอด ทั้งหนูเป็น เขี้ยวเป็นหยังเขี้ยวปักหลายเลยครับ หนูน้ำกันครับ เพราะว่าผมก็ถือกล่องอันนี้นำด้วยครับ <laughs> ไปน้ำกันเลยละครับ แลนแลนก็แลนเหนื่อยเหนื่อย ผมแลนจนเหนื่อยจน ล้าจนโอ้ย มันอาจจะบ่อยหยังฝากกดติดตามนำเลยครับ อีสาน อีสานหาอยู่หากิน อีสานบ้านเฮาหาอยู่หากิน ฝากกดติดตามให้ผมนำเด้อครับ ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับ ติดตามให้หลายๆนะครับเดี๋ยวผมมีคลิปหยัง ดีๆเดี๋ยวผมก็จะลงมาอีกเด้อครับ ผมจะ ลง หยังมา ลง YouTube อีกเด้อครับ ทางก็ทางโอ้ขี่ได้เว้ย <laughs> อากาศโซๆครับ อากาศแรงๆตอนโซๆ แข้งขา เนี่ยครับ ผมเจ็บด้วยครับ ตะเกียงขาด <laughs> ตะเกียงแต่ง โอ้เจ็บเด้ ผมเรียนเรียนไปเอาจักรยานมาแหมครับ เรียนว่าแต่ไปผมคิดว่ามันบ่มีเป็นหมามเลยเออ คิดว่ามันบ่แม่นเป็นหมาม คิดว่าจั่งใด รุ่นหมามบักจักบับ <laughs> รุ่นหมามบักจัก มันมา แทงใส่ปึ๊บตะเกียงจนขาดเลยครับ แม่งเอ้ยบ่น่าเลยเจ้าของเฮ็ดหยัง <laughs> เจ้าของบ่รู้เด้เจ้าของพาเฮ็ดหยัง ฝากกดติดตามนำนะครับ ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปอีสานบ้านเราหาอยู่หากิน มีรูปผมรูปพ่อ รูปแม่ เออ ติดตามนำเด้อครับ ติดตามตอนนี้เลยนะครับ แล้วจั่งใดก็ถึงหมายแล้วนะครับ อีกจักแป๊บเดียวแต่ก็ถึงหมายที่เอาของไปยามบ่วง เออ ไปถึงเลยนะครับ โอ้ย อากาศหนาวๆ ป่าเขากันเขาเริ่มรู้สึกเกี่ยวข้าว ฝนก็หนีได้แล้ว ให้ฝนหนีเนี่ย ตอนเช้านำกันเด้อครับ เนี่ยครับ ป่าข้าว ป่าข้าวใหญ่ใหญ่ป่าข้าวลุ่มๆ อันนี้ป่าบ่มีป่าข้าวดอก <laughs> จักผมเอาไฟฉายมาเฮ็ดหยัง เอามาส่องหนูเนาะ เออ เอาไว้ส่องทางหนูครับ เผื่อผมมาเห็นบ่วง เพราะว่าตอนที่ผมไปใส่บ่วงผมใส่หกสิบหลัง ใส่บ่วงหกสิบหลัง แต่ว่ามันมืดก่อนนะบัดนี้ผมก็ได้ใส่แค่สามสิบกว่าหลัง เออ เซ็งชิบหายเลยครับพี่น้อง <laughs> อ้อ เดี๋ยวช่วงเขาเกี่ยวข้าวผมบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวกับเขาดอก <laughs> เริ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับ ยาวๆ ถึงที่หมาย <laughs> ใกล้ถึงแล้วนะครับพู้นครับหมาย หมายนู้นพู้นยังติดป่าอ้อยครับ หญ้าก็รก เขาก็เขาเตี้ยๆ หญ้าแหม เอ้ย ถึงหมายได้นะครับ ต่อไปก็ลงไป ยามบ่วงกันนำกันเลยนะครับ โน่ใส่เนาะหลังนึง โอ้ตัวนี้ครับหลังนึง โอ้ มีซีวีอีกบ่ มีซีวีครับ โอ้ย ยามกันต่อครับ หนูมัน เขี้ยว ไปทางอื่น ต่อมาที่เพิ่นก็ไปลงปลาเขา ไปนำกันอีกครับ ทางนี้เป็นยังไง มีดินมีนาวบ่ ก็มิดซีวีครับ อืม หยังเขาเคยตอนนั้นเนาะอดีตตอนเขา มาเซบวงมายามบ่วง น้ำมันเป็นยังไง ฮึบ ฮึบฮึบ มิดซีวีครับ เสียงปาตีนะครั้งเลยเด้อครับ สองสองหลัง มิดซีวี นี่กับมิดซีวี ชึบ ทางไหนอีก หมดไฟเองเด้อครับ มันมากัดเจ็บเจ็บ ทางนี้เป็นจั่งใด โอ้ตกหลุม อยู่ไสล่ะ ก็มิดซีวีครับ ทางเขี้ยวปันยัง มันเขี้ยวหรือเปล่านี่ครับพี่น้อง มันหนามันเขี้ยวดูนะ นี่เด้ นี่แหมครับทางมันเยอะทางที่แหม มันก็บ่ว่าว่า ปลาเขานูซีซีดู นูซื่อๆดู หรือว่าตอนตอนเมื่อวานผมไม่ยำบ่ เราตื่น อันนี้ก็นูซื่อๆดู จักหมานหรือบ่หมานเด้อพี่น้องมาลุ้นนำกันเด้อ นั่งนี่ก็มิดซีวี ทางนี้ก็มิดซีวี อันนี้ก็ มิดซีวี หมานมาเนาะรอบโซ่นี้ หลังที่สองหลังที่สามก็มีชีวี อิหยังดิ้นตุกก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 ุก หือ ผมขอยินเสียงอิหยังดิ้นเหมือนตุกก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 ุก แม่พี่น้อง อย่าว่า แต้มหนู สิบ่ได้ใส่ นี่ใส่ไว้สองมุม บ่มา อันนี้ก็บ่มา กินผักกะแยงหลายเด้อครับ หลายหลาย เหมือน ครับ ค่ะคนหมู่นี้ เอาผักกะแยงไปแต่เด้อ นี่ครับสองหลังเอง นี่ก็บ่ต่ำ บ่ต่ำบ่มา ผมขอยินเสียงดินจุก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 นู่นทีเมีย เดี๋ยวเป็นหนึ่งเลยครับ คนถือกล้องจะถือ อันนี้ไปเก็บท่าน <laughs> หมานมาเนาะปีนี้ ต้องไปกันต่อครับ ตรงนี้ไม้สวยงาม มองบ่ถือ แล้วไปรุ่นนกข้างล่างกันนะครับ ผมใส่ไว้ปักลายหลัง นี่แหม่ พี่หนูมันจะลงมา คุณแม่ครับเฮ็ดบ่ครับลัก หาทางลงกันครับ นี่ละทางลง <laughs> ชึบ นู่นนี่สองมุม มิดซีวี นี่โอ้ยหนู โอ้ยทางกระดม นี่กับเหล็ก มามาครับโอ้ยอย่างว่า หมาโมนี่พี่น้อง หมาโมนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยกินปลากระแยงหลายหลาย ขนาดผมนั่งจูบจูบนู่นนี่ โอ้กับหลั่นเลี้ยงแห้ง จนอันนี้หลุดเด้ ขอโทษขออภัยเด้อครับ นี่หนูผมก็อายพี่น้องเบิ่ง หมายงามบันคักเด้แต่ว่าหนูบ่เคี้ยว หรือว่ามื้อนี้หนูบ่ออก มันตื่นหยัง มันตื่นคนย่างมาเคี้ยวตรงนี้บ่ คำผลผมก็ใส่ไว้ เชื่อ ชึบชึบ นี่ไหมทาง ดูตรงนี้ไหม ทางอุ่นดูตรงนี้ไหม ก็บ่มา ตำบวง หนูตำบวงครับพี่น้อง โอ้มีตูมีตู <laughs> ตำบวง มื้อนี้ บ่มา โอ้มีรอยตำบวงหลังหนึ่ง ผมเอาขึ้นมาซื่อๆ อันนี้ก็บ่ตำเอา อ้าว โอ้มื้อนี้